ครับสวัสดีครับ
นะ
วันนี้พามาอยู่กันที่
ทุกท่าน
งานลอยกระทงที่
นะอ่า
วัดทับมากันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
มีเงินทองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
ตอนนี้ที่ผมมานี่ก็ประมาณสัก ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ
สาธุนะ
วันนี้ออกมาดึกไปหน่อยนะครับ
เข้าไป สุขภาพ
บรรยากาศของงานลอยกระทงในวันนี้นะครับ
โมทนาและกุศล
รู้สึกคนจะค่อนข้างจะคึกคักนะครับ
ที่เราได้สร้างกันในวันนี้
แล้วเสียง
กรุณาปราณี
ภายในงานนี้ค่อนข้างจะดังนะครับ
ก็หลังให้ หลังมาเองเลย
นี่ในจุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่
อะไรสุดเลยเอาผีมานี่นี่ผี
คนมาจะมาลอยกระทงกันตรงนี้นะครับ
ทางนี้อีกนะเอานี่มาแล้วมาแล้วพระผู้ใจบุญของเราเออนี่นะทีมงานของเราเป็นแข็งเหลือเกิน
นี่นะสองฝั่ง สองฝั่งในจุดที่
ปีศาจ
จะ นั่งลอยกระทงกันนะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณน้ำนะครับ
เทศบาลนะปลอดภัย
ตรงนี้สามารถลงไปใกล้น้ำได้เลยนะครับ
แล้วก็ชุมชนนะ
วันนี้ผมรู้สึกว่าน้ำเยอะนะครับ
ของวัดทับมานะ
นู่นนะฮะบนสะพานนู่นนะคนเยอะทีเดียวนะครับ
มาแล้วก็เรียนเชิญ
วันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งเป็น วันลอยกระทง
ไปแล้ว
สืบสาน
คุณกันให้
ประเพณีลอยกระทงนะครับ ที่
หนึ่งกองบุญ
ทางตำบลเท
เดี๋ยวดึงขึ้นไปหน่อย
เทศบาลตำบลทับมาร่วมกับวัดทับมานะครับ ได้จัดขึ้นนะครับ
พระทำไมของเราดึง
ในโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนจุดแรกนะฮะที่
นะ ช่วยกันเอา
จะมาลอยกระทงนะครับ ในจุดตรงนี้นะครับ
อ่าเทศเทศเดินขึ้นไปหน่อย เอาสาธุเอาร่วมกันร่วมกันนะ สาธุนะเอานี่กำลังจะขยับขึ้นไปแล้วนะต่อยอดบุญกันนี่มาแล้วมาหลังมาหลังคุณตกนะทางนี้ทางนี้นี่นี่อ่าดูแลด้วยทีมงาน
ภาพบรรยากาศดีทีเดียวนะครับ กำลังสวยเลยนะครับนี่นะฮะ ในจุดที่ จะใช้ลอยกระทงนะครับ ผมลงมายืนในฝั่งตรงนี้นะครับ ผมพยายามจะเก็บภาพบรรยากาศใน งานวันนี้มาให้ได้ชมกันหลายๆมุมนะครับ นี่นะ คนกำลังทยอยทยอยเดินเข้ามานะครับ วันนี้รู้สึกว่าคนจะเยอะนะครับ นี่นะครับ ในจุดตรงนู้นที่กระทงจะไหลไปนะครับ ถ้าในตลิ่งในฝั่งนี้นะครับ ตลิ่งในฝั่งนี้จะสูงกว่าด้านนู้นนะครับ ถ้าจะให้ดีนะถ้าไปลอยฝั่งนู้นจะดีกว่านะครับ ฝั่งนู้นจะ เตี้ยนะครับแล้วก็สามารถลงไปได้ถึงน้ำนะครับ ในฝั่งนี้จะค่อนข้างจะ สูงหน่อยนะแล้วก็ เราต้องก้มเยอะนะครับ
นะครับสวยสดงดงามกันทีเดียวนะครับกับศิลปะพื้นบ้าน นะครับที่ เป็นที่ตื่นตาตื่นใจ
ส่วนในฝั่งนี้นะครับ จะเป็นเวทีของมวยทะเลนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงนะครับเขาแข่งไปคู่สุดท้ายแล้วนะครับ เขาแข่งกันตั้งแต่หัวค่ำนะครับ เลย ในคลิปนี้ไม่ได้มีภาพให้ได้ชมนะครับ ในจุดตรงนี้ก็จะลอยกระทงได้นะครับในจุดตรงนี้นะครับ นี่นะ โอเคฮะเดี๋ยวผมพาไปชมจุดอื่นต่อดีกว่านะครับ ยังมีอีกหลายๆจุดนะครับ
ปีเก้าสิบแปด ปีเก้าแปดอยู่
ตรงนี้จะเป็น
อยู่แถว
เป็นซุ้มล้วงไห ซุ้มล้วงไหทองคำนะครับ
ปีเก้าสิบแปดเป็นอะไรเอ่ยผ้าห่ม
เขาเรียกว่าซุ้มล้วงไหทองคำนำโชคนะครับ
ครับผม
ซึ่งอยู่ในจุดนี้นะครับ
ไม่ถึง
วันนี้คนเยอะนะครับ
ไม่ใช่ เอ็ม เจ็ดเก้านะครับ
นี่นะคนเยอะนะครับ
ก็เป็นการร่วม
ผมอยู่ห่างๆแล้วกันนะครับเพราะว่า
เสี่ยงโชคแล้วก็เป็นการร่วมทำบุญนะครับกับวัดทับมาของเรานะครับในปีนี้ปีสองร้อยหกสิบสามนะครับ
คนเยอะนะฮะ ของรางวัลก็มีค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ
มีทั้ง สามวันนะครับปีนี้มีสามวัน
อย่างที่ด้านในนู่นนะจะเป็น
สองวันที่ผ่านมาก็เป็นงาน
พวกพัดลมนะครับ
ฉลองสองร้อยปีวัดทับมา
พัดลมจักรยานหม้อหุงข้าวนะครับ
นะครับทั้งเอ
นู่นนะครับ
สามหก นะครับขอบคุณครับ
พัดลมครับพัดลมออกอีกแล้ว
พัดลมออก
นู่นนะก็มี
ครับครับ
ผู้ที่โชคดีได้พัดลมนะครับ
ซื้อสามใบนะครับหกสิบบาทได้พัดลมหนึ่ง
นู่นนะครับ
ครับ
เครื่องนะครับ
โอ้โห
นู่นนะครับ
คุ้มสุดคุ้ม
คุ้มสุดๆนะครับ
ได้ไปเย็นฉ่ำแน่นอนครับ
ครับผม
นู่นนะครับ
ทางนี้ด้วยโอ้โห
คนที่ได้ ได้ของรางวัลนะครับ
คุณบุญธรรม
โอ้โห อ่าฮะพอได้ครับซื้อไปกี่ใบก็ได้นะครับถูกต้อง
ก็ ราคาที่จะ
ซื้อกี่ใบก็ถูก
ครับ
ซื้อกี่ใบก็ถูกต้องตามกติกานะครับใครจะซื้อกี่ใบเราก็ไม่ว่านะครับช่วงนี้ก็ออกกันเห็นๆออกกันตลอด
นำมาจับ มาล้วงไหนะครับก็จะอยู่ที่ราคายี่สิบบาทนะครับ
นะ
ผมพามาชมจุดจำหน่ายกระทงนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เป็นส่วนของวัดนะครับ กระทงส่วนใหญ่นะจะเป็น เป็นกระทงที่ พวกชาวบ้านช่วยกันประดิษฐ์นะครับแล้วก็ ขายให้กับผู้ที่มี มาที่นี่นะครับ เงินเงินที่ได้มานะก็จะนำไป ให้ยังให้ถวายยังวัดนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับก็มีหลากหลายราคานะครับ อันนี้ฝั่งนี้ก็ราคาสามสิบบาทนะครับ มีสามสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ยี่สิบบาทนะครับ
เด็กเล็กเอามาร่วมกันนะเด็กคนละหนึ่งแบงค์หนึ่งแบงค์ตรงนี้เลยซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือนะซ้ายมือนะเอาขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้สวยทีเดียวนะครับ
สาธุเข้ามาร่วมกันนะ
นี่นะกระทง
คนละแบงค์ละใบเรา
ฝั่งนี้รู้ห้าสิบบาทนะครับ
นั้นปรากฏขึ้นแล้วนะ
ค่อนข้างจะสวยนะครับ
คนละใบแห่งกองบุญของเรานะ ร่วมกันสร้างบารมีตรงนี้ให้เกิดขึ้นในงานฉลองสองร้อยปีสืบสานประเพณีวันลอยกระทงของวัดธรรมานะเอาสาธุเข้ามาร่วมกันนะตรงนี้ตรงนี้
ฝั่งนี้ห้าสิบบาทนะครับ
ตรงนี้ตรงนี้จุดจองพระป่าลอยฟ้ามหามงคลหาบารมี
ผมว่าซื้อแล้วคุ้มนะฮะลูกใหญ่นะครับตรงนี้นะครับ
คนละใบเด็กแบงค์แต่งบุญให้สวยงามลอยไปเลยไปกันกันทีเดียวนะเอา
ก็ในจุดตรงนี้ก็ปิดจุดแล้วนะครับ
กันนะตรงนี้ทีมงานเรามาไม่ทันนะตรงนี้เดี๋ยวมาร่วมกันนะคนละ
เดี๋ยวไปดู อีกที่นึงนะก็จะมีสองจุดนะครับที่จำหน่ายกระทงนะครับ
คนละใบ พระนะครับนะฮะ
สีประจำวันเกิดบูชาเทวดาประจำตัวนะครับ
มีลาภบังเกิดผลนะ นะด้วยพยันพัดโบก
ตามความเชื่อ
ตรงนี้นะครับ
ผืนนี้นะ
ของเรานะครับที่มีเทวดาประจำตัว
ด้วยศรัทธาบารมีอ้าวตอนนี้นะอ้าวสาธุเอามาร่วมกันนะหนึ่งแบงค์หนึ่งกองบุญนะครับ
นะครับ เทวดาประจำวันเกิดของเรานะครับ อ่าหนึ่งปีเราจะมีโอกาสได้ทำครั้งสองครั้งวันนี้เรามีแล้วครับอ่า
หนึ่งแบงค์เอาตอนนี้มาแล้วมาแล้วติด
ตรงนี้
แบงค์ใบบุญกันก่อนคนละแบงค์คนละใบนะคนละใบคนละแบงค์อ่ะมาอีกแล้วตรงนี้เอาขึ้นไปอีกแล้วนะผ้าป่าลอยฟ้ามหามงคลมหาบารมีของเราเอามาร่วมกันนี่สาธุเดินทางมาร่วมงานฉลองฉลองสองร้อยปี
ลอยเทียนวันเกิดนะครับ ประจำสีวันเกิดนะครับ
คุณพี่เดินทางมาถึงทำบุญกันก่อนได้นะครับบูชา
สืบสานประเพณีวันลอยกระทง ของวัดทับมานะเอามาร่วมกันเลยตรงนี้สวยงามทีเดียวตอนนี้นะท่านประธานแดงถูกอย่างเดียวเลยเอานี่หนึ่งร้อยบาทมาติดไว้ติดไว้รับวัตถุมงคลนะเดี๋ยวรับวัตถุมงคลด้วยหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งแบงค์หนึ่งกองบุญรับวัตถุมงคลนะครับในสาธุเอาคุณแม่ติดไว้ติดไว้นะหนึ่งกองบุญของเรา
บูชาโคมประทีปบูชาพระ นะครับ ขอเชิญครับคุณพี่มาถึงทำบุญกันได้นะครับ ร่วมทำบุญทำกุศลกันก่อนนะครับ
ฝากไว้
จะเป็นพระป่าและตามความเชื่อนะครับ
มานะ ตรงนี้ เอาหญิงดูแลด้วยหญิงหญิง
ในจุดตรงนี้ก็จะเป็นอีก
ดูแลดูแล
จุดจำหน่ายกระทงอีกอีกจุดหนึ่งนะครับ
เอานี้ คนน้อยหน้ามนคนหน้าพักสาธุตรงนี้นะ
จุดเทียน เทียน
สาธุติดต่อติดต่อคนละใบคนละใบคนละใบนะคนละใบเห็นยังเห็นยังเห็นคนละคนละใบคนละใบนะสาธุนะเออให้ร่ำรวยรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงนะมั่งมีเงินใช้ร่ำรวยเงินตรานะอย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ตามบางคนอย่าได้ตามรักให้ใครสาธุนี่เอาคนนี้สไตล์
นี่นะครับ ส่วนใหญ่ จะเน้นที่เป็นกระทงที่ทำด้วยใบตองนะครับ
น่ารักเหลือเกินนะ เขาเรียกว่า
ในส่วนตรงนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ
ที่ได้เลย
เงินที่ได้นะครับก็จะนำ
มาร่วมกันคนละแบงค์คนละใบ
ไปถวายให้แก่วัดนะครับ
ใบบุญนี้ซ้ายมือซ้าย
นี่นะฝั่งนี้ก็ยี่สิบบาทนะครับ
นะ
สาธ
มีคนบ้านเดียวกันทั้งนั้นนะเออร่วมกันค่ายนะ
ุสาธุสาธุ ขอให้มีแต่ความสุข
วัน
อนุโมทนา
นะครับขอให้มีแต่ความเจริญ
นี้ราคาสามสิบนะครับ
กล่าว
รุ่งเรืองนะครับในพระพุทธศาสนา
นี่ นะ เอามาร่วมกันตอนนี้ตอนนี้พระป่าลอยฟ้ามหา
นะครับฉะนั้นนะครับหลังจากนะครับที่ท่านถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว ผมดูก่อนเลยครับเดี๋ยว
นะครับจะเที่ยวชม
เรานะครับ
เดี๋ยวจะ
นะครับเขตบริเวณ
คนละแบงค์คนละ
จะ
ลานบุญ
ใบหนึ่งกอง
จะลอยเหมือนกันนะครับ
งานบุญกุศลนะครับในวันนี้นะครับขอเชิญเนาะ
นะครับ ร่วมอนุโมทนากับพระป่าลอยฟ้าตรงนี้เลยนะครับนะ
นะครับทางด้าน ทิศตะวันออก
เอาเลี้ยวเข้ามานะ
นะครับแล้วก็มีพระป่าลอยฟ้า
ขออำนาจคุณพระศรีรัตน์พันกว้างให้ทุกท่านพิโยสโมสรให้เจริญชาติศาสนาสถาพร
นะครับทางด้านทิศเหนือนะก็มีร้านค้าต่างๆนะครับแล้วก็มีมวยทะเลเนาะอาจจะเงียบๆไป
ขอมีความเจริญท่านทุกคน
นะครับตอนนี้นะครับก็ใกล้ๆจะ
นะเมื่อของสิ่งใดที่ตั้งใจไว้ในดวงจิตให้สำเร็จด้วยคุณคุณสาธุ
จะ นะครับ ฉะนั้นนะครับรอรับเนาะสายทานศรัทธา
ตรงนี้นะครับติดกองบุญกันตรงนี้คุณพี่มาเลี้ยวมา
ของสาธุชน
นี่นะครับ
เออมารับ
นะครับผู้ใจบุญกุศล
ราคาไม่แพงนะครับ
นะครับที่มากันในวันนี้
บุญนะ อนุโมทนาสาธุ
แล้วก็จะเป็นแบบนี้ทุกปีนะครับ
นะครับ ขอให้ทุกท่านเนาะ
หลั่งไหลกันเข้ามามากมายเหลือเกินนะ
ใครที่
ไปเที่ยวชมบริเวณงานนะครับอย่างมีความสุข
อยู่ในเขตของตำบลทับมาหรืออยู่ใกล้เคียงนะครับ
นะครับขอให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความ
คณะทำงานของเรา
ที่ต้องการมาลอยกระทงนะครับ
สุขความเจริญ นะครับนึกคิดสิ่งใดนะครับ
นะชื่น
ทุกปีทุกปีนะไม่ต้อง
สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะอาชีพต่อไปเนาะ
ไม่ต้อง
ใช้ทาง
ซื้อมาจากข้างนอกนะครับ
ต่อไปเชิญเรียนเชิญเจริญศรัทธา
ร่วมกันนะ
มา
นะครับ
คนละแบงค์
สายทาน
ซื้อ
คนละใบ
ศรัทธาของพี่น้องหลั่งไหลกันเข้ามาเนาะ
ที่วัดได้เลยนะครับ เราก็จะนำเงินเข้าเข้าวัดด้วยนะครับ
ใกล้ๆพระคุณเจ้าเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตกล่าวนำ
โชคดีมีชัยทั้งกายและใจ
นะครับมามานั่งพร้อมๆกันเลยเนาะ
ให้โชคดี
มาใกล้ๆกัน ชุดใหญ่ๆนะครับก็มีหลายๆชุดด้วยกันเนาะนะครับเพื่อมีน้องนะครับเดินทางมาจากไกลๆนะครับเราขอยินดีนะครับ ต้อนรับเนาะต้อนรับกับสายทานศรัทธานะครับของท่านชน นะครับผู้ใจบุญใจกุศลนะครับในเขตตำบลทับมาในเขตจังหวัดระยองเนาะในเขตจังหวัดใกล้เคียง เนาะนะครับทุกท่านนั้นนะครับก็มาถวายสังฆทานนะครับก็จะ ถวายไม่เจาะจงนะครับพระสงฆ์สงฆ์นะครับรูปใดรูปหนึ่ง
ส่วนด้านบนนะครับ
นะครับถือว่าเป็นบุญกุศลนะครับอันสูงสุดเนาะเออของการถวายทาน
ด้านบนจะเป็นจุดที่ ถวายสังฆทานนะครับ แล้วก็
นะครับการถวายทานเชิญจ้าเชิญเนาะเชิญเข้ามาทางด้านนี้เนาะ
ทำบุญ ใน พระประจำวันเกิดนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ
นะครับหลังจาก อธิษฐานบุญอธิษฐานเงินใส่ตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรับชุดสังฆทานไปเลยเนาะเอ่อเก้าอี้ก็นั่งได้นะฮะเก้าอี้ก็นั่งได้ข้างบนนะครับที่มาตั้งไว้นะครับขอเรียนเชิญจ้าเรียนเชิญเนาะเออนะครับหลังจากที่
นี่นะครับอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ
นะครับเป็นเจ้าของธูปเทียนทองปิดทอง พระประธานเสร็จเรียบร้อยนะครับปิดทองหลวงพ่อขาวหลวงพ่อนิดหลวงพ่อชูนะครับเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญมาทางด้านนี้เนาะ
ในโซนฝั่งนี้นะครับโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของกินนะครับ นี่นะโซนของกินนะครับใครที่มาเที่ยวแล้วหิวนะครับ หาของกินก่อนได้นะฮะตรงนี้นะครับ ในโซนตรงนี้นะครับ เราเดินทะลุออกไปนะครับเราจะไปที่ เวที เวทีรำวงย้อนยุคนะฮะโทษทีนะครับ เนี่ยนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกไก่ทอดนะครับแล้วก็เป็นอาหารขบเคี้ยว
เหม็น เบื่อเหม็นเบื่อเหม็นเบื่อผู้ชายจะตายเกลียดไม่ อย่างอายรักหลอกขายอย่ามาชื่นชม ขอ ห่างขอห่างขอห่างยังไม่นิยม เพราะปากของคุณน่ะคมกลัวเรือลมประลมล่อลวง ราคามันแพงเพราะไอ้มดแดงอย่าแฝงมะม่วง คุณอย่าคิดหลอกลวงจะเคียงจะควงขอพวงลาบลอยแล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 ชะแงเมียงมองอย่าจ้องฉันบ่อย เอ็นดู ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเสียง ปรบมือดังครับท่าน
แน่
ตึกตึกโคโคเคเย่ เดี๋ยวมายืนมุมหน่อย
<laughs> ครับ
เราจะไปบังรัศมีความสวย
ครับ
นะครับ
เหรียญจันแรกนะครับ
เขาเตรียมกันเตรียมกัน
เออ
ไอ้น้องพึ่งเดินนำไปเลย
คนนี้ไม่ได้ซ่อม
อะไรฮะ
นะไม่ได้ซ่อม
หมายเลขหนึ่งมาเลยซ้อมนะครับป้าวงครับสมือต้อนรับจ้า
อ่าฮะ ครับผม
โอ้โห
หมายเลขสองครับ
โบก หมายเลขสองครับคุณป้าสุรีคงทน
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามคุณป้าพิมลศรีรักสกุลโอ้โหเปลี่ยนชุดด้วยเปลี่ยนชุดด้วยไม่ธรรมดา
กี้ไม่ได้มา
อ้าวไม่ได้มาเลย
ไม่ได้มามาขึ้นรอบนี้เลยหมายเลขสี่
หมายเลขสิบคุณป้าเนาสำเนาคงทน
นี่เขาเขาเปลี่ยนชุดมาเพื่อที่จะแด่นงานนี้โดยเฉพาะ
เอ้ยจริงไหมเนี่ย
เอากันเอากันสักรอบไหม
หมายเลขห้าปากไก่ประเพียรเปลี่ยนทองคำ
ครับผม
หมายเลขหก ปากแข็งสมศรีเสงี่ยมใจ
ต่อไปครับ
หมายเลขเจ็ดครับปาเจ็ดเพลงตะกี้เอาเพลงตะกี้ นิดเดียวสั่นๆนิดเดียวสั่นๆ music มา
โยโยโย
ยกเลยจ้า
โยโยโอ้โหโอ้โห
แต่ของอาทิตย์ถูกใจ เออ
โอ้โห
กรรมการก็จะได้เห็น
ไม่ธรรมดาไม่ธรรม
โอ้โหมูไหนนะมูไหนนะเนี่ย
คนที่คนที่โฮไปแล้วห้ามโฮอีกนะ
เออโหได้เอาแรงกันเอาแรง
นะ
เออเอาแรง
อ่ะเอาคนที่สอง
หมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งนะ
หมายเลขสองเนี่ยหมู่สองใช่ไหมจ๊ะ หมู่สองหมู่สองขอเสียงกองเชียร์ป่าสุรีได้แล้ว โอ้ อย่างน้อยก็หายสั่นหายสั่น
อ่า
แหม
ท่านที่สาม
กองเชียร์กองเชียร์ท่านที่สามเดี๋ยวเอาชื่อก่อน ป่าจ๊ะ หมู่ หมู่สี่ขอเสียงกองเชียร์ป่าสีได้แล้ว โอ้แนะนำตัวด้วยเมื่อกี้ได้แนะนำตัว
เนี่ย เออเออเพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมายังว่าไงเนี่ย
เพิ่งมาเพิ่งมาอย่าหวังงุ่นงี้
เออ
นะครับพอดีทำไม่หนีอยู่
อ่า
อะไรนะข้าวหลามข้าวหลาม
เหรอ
เออ
ครับผมอ่าแนะนำตัวเลยจ้ะ
คือตำนาวค่ะคงตำนาวคงทนค่ะ
สมเนาคงโทน
อ่าฮะ
อันนี้ฐานลิฟต์หรือว่ากินมาก ฐานรุดฐานรุดไม่มีลิฟต์ด้วยเพราะระยองก็เรียกรุดเขาเรียกรุด
อ่า เออ
<laughs> ฐานลิฟต์หรือว่ากินมากก็บอกไม่ได้ฐานรุดไม่ได้ฐานลิฟต์ฐานรุดฐานรุด
จ้ะ อ้าวท่านที่สี่ขอเสียงหน่อยดิ
จริงๆเลยขอเสียงกองเชียร์บ้านเนาด้วยแล้ว
โอ้โหคนนี้ขวัญใจ
บ้านเนากองเชียร์พแลง
ขวัญใจ
น่ารักใช่
ครับ
ยิ้มนักเลงด้วย
สงสัยคงทนเนี่ยมีผู้บริหารต้องนั่งอยู่นี่บางไงคุณได้
เหี่ยบนำมือคงทนบาท
<laughs>
ท่านต่อไปท่านต่อไป
ครับ
ดูหวังงุนงีเลยนะเห็นใจกันเถอะดูมือเถอะ
<laughs>
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะบนทำไม
ไม่ได้บนเปียกฝนด้วย
เหรอ
หมายเลขอันนี้มูไหนจ๊ะ เก็บตัวเก็บตัวยืนตะแคงเก็บตัว
ครับผม
ขอเสียงกองเชียร์ปากไก่ได้แล้ว เออ
สำหรับฝั่งตรงนี้นะจะเป็นเวทีรำวงย้อนยุคนะครับ ตอนนี้คือยังหัวค่ำอยู่นะเขาจะยังไม่เล่นนะครับ คงจะอีกสักพักนะครับ ครับอีกหนึ่งอย่างนะครับ ในส่วนงานวัดที่จะขาดไม่ได้นะครับ ก็คือ ส่วนของ พ่อค้าแม่ค้าขายข้าวหลามนะครับ นี่นะ ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็น เป็น สินค้าประจำที่จะมีขายใน งานวัดนะครับ เดี๋ยว ผมดูที่จะซื้อกลับไปบ้านเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะคนเยอะทีเดียวนะครับ การเดิน เดินก็จะค่อนข้างจะไม่คล่องตัวสักเท่าไหร่นะครับ ตามข่าวนะในเขตของจังหวัดระยองนะ คือในส่วนของตัวจังหวัดนะเขาไม่ได้จัดนะครับ เขามีการ ยกเลิกนะครับ ก็เลยเหลือในส่วนที่เป็นเขตของวัดแบบนี้นะครับ คนก็จะมากระจุกอยู่ ไม่กี่ที่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะอย่างที่วัดธรรมานี่ก็เป็น จุดหนึ่งนะครับ คนค่อนข้างจะคึกคักนะครับ ครับก็โอเคนะคงจะประมาณนี้นะครับ